สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูออยนะคะ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะ เด็กๆลองสังเกตรอบตัวคุณครูออยสิคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอวัยวะและหน้าที่อวัยวะของเรานั่นเอง เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมว่าอวัยวะของเรามีอะไรบ้าง และวันนี้คุณครูออยก็ได้เตรียมเพลง Head and Shoulder มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆสามารถร้องและเต้นตามได้เลยนะคะ ไปชมกันเลย
Hi kids, let's shake our body. Come on, dance to the tune. Workout is a boon. We are healthy soon. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. March, march, march. Let us all march. March, march, march. Get your body charged. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Jump, jump, jump. Let's all jump. Jump, jump, jump. Make your muscle pump. Punch, punch, punch. Let's all punch. Punch, punch, punch. Have a hearty munch. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ที่เรียกว่าอวัยวะ และอวัยวะที่เรามองเห็น ได้แก่อะไรบ้างคะ ไปเรียนรู้กับคุณครูออยกันเลยค่ะ
ผม ช่วยป้องกันหนังศีรษะ และทำให้ใบหน้าสวยงาม ตา ช่วยในการมองเห็น จมูก ช่วยในการหายใจ หู ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะในช่องปาก ได้แก่ ปาก ใช้รับประทานอาหาร และใช้ในการพูดออกเสียงให้ถูกต้อง ลิ้น ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และรับรู้รสชาติของอาหาร ฟัน มีหน้าที่ในการฉีกและบดเคี้ยวอาหาร เหงือก ช่วยยึดฟันให้ติดกับขากรรไกรในปาก คอ ช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆที่อยู่ในคอ ผิวหนัง เป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆ อยู่ภายนอกสุดของร่างกาย มือ ทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เล็บ เป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าแข็งแรง เท้า ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน
เด็กๆมาทบทวนพร้อมกับคุณครูกันเลยนะคะว่าอวัยวะของเราที่เรามองเห็นมีอะไรบ้าง เด็กๆคิดว่าอวัยวะที่เรามองเห็นมีอะไรบ้างคะ เด็กๆสามารถสังเกตที่ตัวเองได้เลยนะคะว่าร่างกายของเราที่เราสามารถมองเห็นมีอะไรบ้างเอ่ย มาทบทวนไปพร้อมกับคุณครูกันเลยนะคะ มีผม มีตา มีหู มีจมูก มีปาก มีคอ มีแขน มีผิวหนัง มีมือ มีเล็บ นี่ค่ะเล็บ และมีเท้าของเรานั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณครูออยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย